โอไมวาโม ชินเดลูโอ รา โตล่าเลยนี่
愚か者に。
<laughs> ตีละ1,900,000 The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทางร้านรับเติมหมดเลยนะ ใครสนใจบริการเติมเงินถูกกว่าเติมเองเนี่ย หาร้านดีๆ ที่มีเครดิตมากมายก็ต้องนี่เลยนะครับ The Hunt Shop บอกเลยว่าของโคตรดี Level Up ใครที่กำลังมองหาการ์ดเกมแท้ถูกลิขสิทธิ์พร้อมสอนเล่นหลังการขายแล้วไม่รู้จะหาที่ไหนเนี่ยก็ที่นี่เลย Level Up โคราช เล่นเกมการ์ดให้สนุกแล้วมา Level Up ไปพร้อมกัน เอาละครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม9บาท10บาทกันอีกเช่นเคยนะผมวันนี้เนี่ยเราจะเอาตัวของมาเอลไปเล่นกันในโหมดสามัญแล้วก็เป็นโหมด Chaos ด้วย ก็คือโหมดสุดจะตึงที่มีแต้มคะแนนเนี่ยในการจัดทีมนะวันนี้เราจะเอาตัวของมาเอลตัวนี้ไปเล่นกันดีกว่า แล้วก็วันเนี้ยเราจะมาทดสอบของเทพของมาเอลกันด้วยนะครับกับนี่เลย เห็นถุงมือที่มีออร่าอยู่ตรงนี้ไหมนี่คือของเทพชิ้นล่าสุดของมาเอลนะครับที่ทำให้ตัวของ Mael Joestar เนี่ยคือต่อยแบบออร่าได้แบบโคตรจะมันนะโคตรจะมันหยดนี่ไปดูเอฟเฟกต์ของของเทพของมาเอลกันนะว่าทำอะไรได้บ้างนะครับนี่เลยถุงมือดวงวิญญาณฟาสนีนะเอฟเฟกต์ของอาวุธศักดิ์สิทธิ์อันนี้เนี่ยก็ต้องเล่นกับเผ่านางฟ้านั่นแหละเมื่อพวกพ้องในทีมของเรานะครับเป็นเผ่านางฟ้าใช้ skill เดี่ยวเพิ่ม damage ให้กับมาเอล 20% สูงสุด 60 แต่ว่าถ้าใช้ skill หมู่จะเพิ่มความสามารถของมาเอล 10% ด้านโจมตี สูงสุด 30% เท่ากับว่าถ้าเรามีนางฟ้าทั้งทีมเนี่ยเราเอาพวกพ้องเราเนี่ยตีไปมาเอลมันก็จะมีความเทพขึ้นนะครับแล้วก็โหมด Chaos ในตอนนี้เนี่ยทีมนางฟ้าก็จัดได้ว่ายังไม่ค่อย full team เท่าไหร่แต่ผมก็จะพยายามจัดให้มันเล่นได้แล้วกันนะไปเดี๋ยวเราไปดูทีมกันดีกว่าว่าทีมของมาเอลในโหมด Chaos ที่เป็น full นางฟ้าเนี่ยมันเป็นทีมอะไรเนี่ยไปดูกันฮะคือมาเอลมันก็เดิมๆมันก็เก่งอยู่แล้วนะคือ damage มันก็แรงอยู่แล้วนะเนี่ยยิ่งมีของเทพมันจะแรงหนักเลยทุกคนนี่เลย Chaos ของมาเอลก็เป็นทีมนี้นะครับทุกคนซึ่งทีมเนี่ยมันจะ buff มาเอลแบบค่อนข้าง 100% นะเพราะว่าลิสตัวเนี้ยลิสฟ้าตัวเนี้ยมันจะมีเอฟเฟกต์ของ passive เนี่ยก็คือจะเพิ่ม stack 20% ให้กับตัวละครในทีมเนี่ยที่มีป้องกัน critical มากกว่า 100% 20% นี่เยอะมากนะ stack นะมาเอลเนี่ยเดี๋ยวไปดูป้องกัน critical ของมาเอลนะครับป้องกัน crit ของมาเอลอยู่ที่ 112% เท่ากับว่าเราจะได้ passive ของลิสตัวนี้ด้วยแล้วก็ตัวของมาการเลตแดงที่เป็น gen ล่าสุดเนี่ยก็จะมี passive นี่เลยนะครับจะเพิ่มโจมตีให้กับตัวเอง 5% ต่อ buff แล้วก็ตั้งท่าเนาะแต่ว่าของเทพของตัวของมาการเลตเนี่ยจะเพิ่ม damage ที่สร้างให้กับอีกฝ่าย 5% แล้วก็ลด damage 5% ต่อนางฟ้า 1 คนด้วยก็แน่นอนแหละ full team ของเราคือนางฟ้า ส่วนความเทพของตัวนี้ไม่ใช่ passive แล้วก็ของเทพแล้วก็ไม่ใช่ความเมตตาด้วย จะเป็น skill 2ที่จะลบ debuff ให้กับทั้งทีมทั้งหมดเลยนะครับที่ขั้นแรกนะแล้วก็จะเพิ่ม stack ลด damage ที่อีกฝ่ายเนี่ยสร้างขึ้น 20% 2 turn นะครับนี่คือขั้นแรกขั้น 3 นี่บอกเลยว่าโคตรจะเบิ่มนะครับลด damage 40% 3 turn แล้วก็เพิ่มความสามารถด้านโจมตี 15% ด้วยนะครับคือมาร์กาเร็ตตัวเนี้ยเป็นตัวที่ตีเดี่ยวถอนตั้งท่าได้ด้วยนะแล้วก็มี skill buff ด้วยนะครับมาเอลมันก็จะได้ <laughs> รับความเทพตรงนี้ไปเต็มๆนะครับส่วนมามาร์ทเนี่ยเอามาเพิ่มความถึกให้กับลิสแล้วกัน คือลิสมันมีตีหมู่ด้วยไงแล้วก็จะสะสมระหว่างนั้นเราก็จะสะสม stack ให้กับมาเอลนั่นแหละมา เราก็ไปลุยกันดีกว่านะครับกับโหมด Chaos และทีม Mael Joestar ตัวนี้เลย ตาที่หนึ่งเนี่ยเราไม่ได้เล่นตัวของ Mael Joestar นานแล้วนะทุกคนวันนี้เราต้องจัดสักหน่อยไหมมีของเทพมาด้วยมาตาที่หนึ่ง เจอกับทีมมาเอลด้วยกันว่ะ <laughs> แต่ว่าอีกฝ่ายก็ใส่เป็นซาลิเอลนะไอเม่งนะมา ได้เลยนะครับเจอทีมมาเอลเหมือนกันด้วยแต่พลังต่อสู้ทีมนี้เรามันค่อนข้างน้อยไปหน่อยเนาะทุกคนว่าปะ <laughs> ผมว่าเดี๋ยวผมต้องอาจจะเปลี่ยนทีมนะเดี๋ยวดูก่อนนะมาถึงเนี่ยเราใช้โซล่าเลไปก่อนเลยละกันแล้วก็ตีไป เอามากาเลตตีไปก่อนไป เอาเอ้ยหรือลิสตีไปที่ซาลิเอลแล้วกันแล้วก็ตีไป โซล่าเล ไปก่อนแบบขำๆนี่ไงแล้วก็ตีโป้ง แบบหมู่ด้วย ลมทับไปเลยตีไปฮะ หวย นี่ไง เฮ้ย จริงๆแล้วเรา เอาลิสตีไปก่อนแล้วก็มาเอลนะครับ
Okay.
มา เดี๋ยวเจอพลังของ Mael Joestar พี่มาเอลเตรียมโอร่าละเจอกับทีมนางฟ้าด้วยกันเองนี่มันโอร่าจริงเฮ้ยหรือว่าเขาใช้โอร่ามาก่อนเลยประเดิมเลยเหรอประเดิมเลยเหรอหนุ่มไม่โอร่ามาตั้งแต่เริ่มนะเพื่อนนะเอาว่ะโซล่าเลมาก่อนหนึ่งที โอเคโซล่าเลแล้วก็โอร่าอุ้ยเกินไปเกินไปหนุ่ม มันจะแรงขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อนนะแล้วก็โซล่าเลนะครับโอ้โหโอ้โหโอเค มันขนาดนั้นเลยนะ <laughs> โอไมวอโม ชินเดลู
お前はもう死んでいる。
ไปเดี๋ยวเราก็จะใช้ skill ของมาร์กาเร็ตเนี่ยลบ debuff ไปก่อนนะครับแล้วก็โซล่าเลนะไปครับแล้วก็มาเอลเนี่ยโอร่าไปเลยแล้วกันนะไป ตีมาเอลเนี่ยครับลบไปก่อนเลย debuff เนี่ยเอาให้หมดเอามันให้หมด แล้วก็ โซล่าเลขั้น2นี่ดูด้วยดูพลังของโอร่าพี่โอไมวาโม ชินเดลูโอ ร่า เรียบร้อย
太陽の導きでしょう。
จีไปกันแล้ว พลังของ Mael Joestar พี่มาตาที่2เนี่ยครับผมไปอัพพลังต่อสู้มาแล้วมันจะได้เยอะขึ้นไงเราแบบต้องเน้นเปิดก่อนมากๆมาเลยตาที่2นะครับเจอกับทีมของ7บาท8บาท9บาทกับทีมของเมลิโอดัสเนี่ยมา ก็จะประเดิมเลยแล้วกันเนาะเราใช้ลิสต์เนี่ยปาดแปดไปก่อนแล้วก็ใช้ลิสต์เดี๋ยว ลืมดูเลยตัวไหนมีทราเมลนะน่าจะเป็นตัวนี้ไม่มี <laughs> ไม่มีทั้งคู่ ฮะงั้นเรา ใช้มากาเลตเนี่ยลิสต์ดีกว่าแล้วก็โซล่าเลย นี่ไงทริสไตรไปก่อนเลยแบบขำๆแบบไม่ค่อยแรง แล้วก็ตีตัวไหนไปก็ได้ไปแบบเดียวโอเคแล้วก็โซล่าเลย ไปเลยโซล่าเลย
Double kill.
มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ทุกคนคือต้องหาอะไรแบบเปิด skill ไปก่อนแล้วก็ตามด้วยโซล่าเลย อย่างจะชอบมา เฮ้ยเลจิงฟิตว่ะไขว่มาที่มากาเลตว่ะใจเย็น เอาหน่อยเอาหน่อยอวสานอวสานมาเมล็ดพันธุ์อวสานเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วดูทรง ไปเราใช้มาการเลตเนี่ยเพิ่ม stack ไปก่อนเลยเนาะแล้วก็ โอ ร่าแบบ2ใบด้วยมา
私に手を。
Memory of Summer ไงเพิ่ม stack โจมตีไปก่อน 10% อ่าฮะแล้วก็โอ ร่า โอเคเรียบร้อย ซันคัตเตอร์ซันคัตเตอร์กับโอร่านี่นะ จี ตาที่2ว่ะ
これも太陽の導きでしょうか。
มาตาที่3ในวันกับความระดับพระการนี้เจอกับทีมปีศาจด้วยฝ่าย เล่นทีมปีศาจอย่างนั้นน่ะเหรอปีศาจมอนสปิด
これも太陽の導きでしょう。
ใจเย็นดี <laughs> มา เอาใหม่ ตาที่3อีกรอบรอบเมื่อกี้ไม่นับแล้วกันคือเห็นโจโจ้นี่คือออกกันเลยไงอีกฝ่ายเป็นทีมของฟูสีแดงด้วยเหรอทีมดัตเป็นดัตลอสเวนด้วยนะอ๋อแต่ว่านี่มันมีทอนด้วยนะครับ มียั่วยุอย่างนั้นนะหรออ่ะเดี๋ยวเราสะสม stack ไปก่อนแล้วกันด้วยตัวของลิส ตีไปแบบขำๆ อ่ะตีไปแล้วก็โซล่าเลแล้วกันมา แบบไม่ค่อยแรงมากนี่แบบไม่ค่อยแรงมากสะสม stack ไปก่อนไปเลย ตีไปขำๆแล้วก็โซล่าเล่ ตี burn แบบ burn แบบ burn ร้อนร้อนจีจี โอเคเมลิโอดัสเขามีการ์ดขั้น2 2ใบก็คือมีการ์ด2ใบในมือนะ มาเลยเคียวโอ้ยเคียวไม่ใช่เคียวดิเทอรี่ตั้งท่ามาแล้วก็ตีมาที่มาการเลตเลยนะครับตัวของเมลิโอดัสนะ เย็ดเคมาหนึ่งทีนี่ยังอ่อนยังอ่อนนุ่ม มามันถึงเวลาแล้วเดี๋ยวเราดู stack ของมาเอลหน่อยดิ stack ของมาเอลนี่คือเพิ่มมา 9,000 แล้วนะ ซึ่ง เราตีหมู่เราตีเดี่ยว อ่ะตีไปก่อนแล้วกันแล้วก็มาเอล แล้วก็มาเอลต่อ ไป
身の程知らず。
ไปเลยไงตีแบบขำๆ ตีแบบขำๆไปก่อนแบบไม่แรงแต่ว่า Solar Ray แรงเอ้ย Crack Shoot มาหนึ่งที Crack Shoot Solar Ray นี่ <laughs> เผา burn ยับ Sun Cutter เรียบร้อย 140,000นะครับเป็นไง หมดทีมโอ้ ไม่รู้จะใส่แล้วนะเด็อีกฝ่าย โคตรทนนะ เราปิดฉากเลยดีกว่าทุกคนไป เพิ่ม stack มา แล้วก็ออร่ามา
私に手を。
Memory of Summer เพิ่ม stack โจมตีมาก่อน ให้กับมาเอลแล้วก็เอามาเอลเนี่ย Sun Cutter แบบออร่าเรียบร้อย 350,000เป็นไงล่ะ โอ้โหสีขาวเลย
ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่
ตาที่ 4 ในวันนี้นะครับผม เจอกับทีมของมนุษย์ป่าเขียวใช่ไหมป่าเขียวไหมคนนี้ ป่าเขียวแน่นอนใครไม่ป่าเนี่ยผมป่าตลอดเดี๋ยวเราก็จะใช้มากาลิโตะเนี่ย ตีไปเลยที่ป่านะครับเอ้ยตีล็อกซี่ดีกว่าไหม แต่ป่ามันก็ไม่เท่าไหร่อ่ะตีไป แล้วก็ใช้ลิสตีหมู่ไปละกันแล้วก็โซล่าเล มาเลยตีขำๆ ตีขำๆไปก่อนแบบชิวๆมาแล้วก็ทีสไตร์ไปเลยเก็บ stack ก่อน แล้วก็ Solar Ray burn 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 หัวไหมเนี่ยครับ <laughs> ร้อนไหมอากาศเมืองไทยตอนนี้อีกฝ่ายนี่ร้อนจี่แน่นอนเนี่ยครับ มาป่าอย่างนั้นน่ะเหรอเดี๋ยวมาเจอตูครับผม เดี๋ยวตูจะโอร่าใส่นาย ไม่มีเสียดายตานี้ไม่มี Solar Ray นะครับอย่างนั้นฮาแน่นอนตีไปที่ลิสเลยป่าโอ้โหครึ่งหลอดเลยเหรอตีโคตรแรงนะป่า โอ้โห ไอ้ป่ามันตีแบบแรงเผากระท่อมจัดอะทุกคนดูดิ มันก็เกินไป damage ป่า ตีมา นี่ตูก็มีป่าทุกคน <laughs> ไป เดี๋ยวเราก็ใช้มาเอลเนี่ยตีไปก่อนเนาะเพื่อเก็บรวมการ์ดนะครับแล้วก็ buff ใหม่แล้วก็มาเอลอีกทีหนึ่งตีไปที่ป่าแล้วกันไปฮะ มาโอ ร่าแบบขำๆไปก่อนหนึ่งทีครึ่งหลอดด้วยโอ้ยฝ่ายใส่ทรามเอลเอาโซโล่ป่าแน่นอนดูทรง มา Memory Summer รอบนี้มันจะได้สักแค่ไหนก็เชียวโอ ร่าเรียบร้อยโซโล่ป่าก็ GG จะมาใช้โซโล่ป่า
これも太陽の導きでしょう。
อย่าอากาศเมืองไทยมันร้อนอย่าห้ามพี่ไอ้น้อง มาต่อไป ในวันนี้ เจอกับทีมอาเทิร์นป่าอีกแล้วป่าเขียวอีกแล้ว ป่าเขียวอีกแล้วทำไมมันฮิตกันหรือยังไงทีมนี้ ไปเลยตีป่าเขียวแต่ว่าป่าเขียวผมว่าเขาน่าจะเป็น solo damage โอเคใส่ทราเมเอลเป็น solo damage นะครับ นี่ไงก็ Solar Ray ไปเลยแล้วกันถ้างั้น มา ปาดป่าเขียวไปก่อนเลยได้ข่าวว่าป่าเขียวนี่เป็นโซโล่นี่เรา ไป Three Strike แบบขำๆขำๆแล้วก็ Solar Ray แบบขำๆนี่ solo damage ของจริงอะทีนี้ <laughs> ตุยหมดอะพวกผองตุยหมด มาดิคิดว่าป่ามันจะเป็น solo damage ได้ขนาดไหนกันเชียวผมก็อยากรู้เหมือนกัน มา อาเทิร์นมา อาเทิร์นมาด้าตีมาโอเคอดทนด้วยเป็นไงของจริง ตีที่ลิสแล้วก็ป่าว่ะ ทุบลิสโอ้โหแรงจัด ป่านี่แรงจัดตามสไตล์ป่าป่าก็คือป่าอยู่วันยังค่ำไปฮะ ไปครับ เรียบร้อยตานี้ <laughs> Solar Ray ร้อนๆอากาศร้อนๆแล้วก็ Aura Sun Cutter ไหม โอร่าเรียบร้อยเลยแล้วป่า จีจีข้างๆก็โดนไปด้วย นี่ล่ะดู damage พี่ด้วยเข้าฝักแล้วเริ่มเข้าฝักแล้ว จีจี
これも太陽の導きでしょうか。
นี่เว้ย Mael Joestar สุดจะหล่อเท่ แบบ damage แบบบ้มๆคือลือเหมือนอากาศไทยตอนนี้โอ้โห โอ้ คนยักษ์ว่ะ แบบของใหญ่ <laughs> เล่นของใหญ่มาเราก็จะ ใช้มาร์กาเร็ตเนี่ยตีใครดีวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเอามาร์กาเร็ตตัวแรกตีไปก่อนนะครับแล้วก็ใช้ลิส ตีหมู่ไปค่อยๆตีแล้วก็ Solar Ray นะ คือไอคนยักษ์ว่ะ ปาดไปก่อนเลยหนึ่งที พลังของคนยักษ์เบิ่มๆคือลือนี่ไงปาดหมู่ไป เก็บ stack ไปก่อนแล้วก็ Solar Ray burn ไป burn ไป burn ให้มันร้อนๆมันร้อนจีๆมา ตอนนี้เราไม่รู้ว่าเราจะเก็บใครก่อนแต่เอเลนเรียกผมว่าเอเลนก็ตีมาที่ตัวมาการเลตโอ้โหครึ่งหลอดเลยเหรอ ครึ่งหลอดเลยเหรอเพื่อนแรงไปไหมแรงไปไหมอดทนด้วยคนยักษ์มา แล้วก็โอ้โหย้ำที่มาการเลต <laughs> ใจเย็นใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อนนะ ใครโหดกว่ากันสองตัวนี้ หรือยังไงหรือมาเอลเดี๋ยวนี่ไงทุกคนผมว่าผมมีแผนอยู่นะ เฮลิสตีไปนะครับถ้าดูจากทรงแล้วเนี่ย เอเลนน่าจะโหดไหมเรื่อง damage มา งั้นเรา stun ที่เอเลนแล้วกัน อย่าตีหมู่แล้วก็ stun ที่เอเลนเรียกผมว่าเอเลน stun ไปก่อนโอเคไม่ต้องเล่น ไปครับ เพราะได้ข่าวว่ามันตึงไงตัวนั้นอ่ะเอเลนมันตึงไงต้อง stun ไปก่อน แต่ก็ไม่รู้อยู่ดีว่าเจ้จะแรงขนาดไหนแต่คือเขาก็เอามาร์กาเร็ตผมให้ตายก่อนจริงอีกฝ่าย <laughs> ถ้ามันจะขนาดนั้นอะมาร์กาเร็ตผมก็ตายก็ได้นะ โอ้โหโอ้โห โอ้โหได้ดิวะ ได้ดิฮะ ไปครับเราปิดฉากเลย รวมการ์ดของมาร์กาเร็ตมาใช้การ์ดแล้วก็ ulti ของมาเอลกับ Rising Sun ดูความแรงด้วย
私に手を。
Memory of Summer buff มาก่อนเพิ่ม stack ด้านโจมตี แล้วก็ Rising Sun แบบแรงๆ
愚か者に最後の慈悲を。
นี่ล่ะ1,900,000เกือบ2 ล้าน damage บ้อมเกิน damage แรงเกินมาเอล มีของเทพนี่มันแรงขนาดนี้เลยเลย เดียเน่นะครับตีมาขำขำด้วยขำอดทนด้วย อดทนมาด้วย มาเราก็ GG easy เนี่ยครับตีไปฮะ ตีไปครับ มาแล้วก็มาเอลปิดฉากหน่อย ฟุตชาวเวอร์แบบขำๆอย่าเพิ่งตายนั้นนอน ทีสไตร์ไปเลยอย่าเพิ่งตายนั้นนอน เพราะเราจะใช้มาเอล Aura Sun Cutter ไงเล่า เอ้ยล้านมาไม่ถึงล้าน902,000นะ GG แบบบัมบัมคือเรือนะครับ
これも太陽の導きでしょう。
โอเคผมนี่ก็คือ Mael Joestar นะครับพลังของโจโจ้นะเป็นไงครับกับ aura skill หนึ่งในวันนี้แรงปะ ขนาด solar ray ที่ร้อนพอๆกับแดดเมืองไทยตอนนี้ยังแรงอ่ะคือ skill หมู่แรงจัดอ่ะขอแค่เราฟาร์ม stack นิดนึงอ่ะ มาเอลตัวนี้คือแรงมากนี่ขนาดไม่ full team นางฟ้านะเพราะว่าบางตัวมันก็ไม่ ถ้าไปเล่นจริงๆเนี่ยมันก็เล่นไม่ได้ไงอย่างลิสอย่างเงี้ยลิสจริงๆแล้วก็ไม่ค่อยเหมาะกับเล่น full นางฟ้าด้วยนะหรือว่ามาร์กาเร็ตตัวเนี้ยไปใส่มาร์กาเร็ตฟ้าก็ได้แต่ว่าคะแนนมันเกินไงเป็นที่เป็น LR นี่ขนาดเล่นทีมไม่ full อ่ะมาเอลยังขนาดนี้แล้วคิดดูว่าถ้ามาเอลเล่นทีม full นางฟ้าที่มี sup เป็นทริสตันเนี่ย มันจะแรงขนาดไหนกับของเทพชิ้นนี้ด้วยนะครับนะใครที่ชอบ Mael Joestar ก็ฝากทุกคนเลยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปผมส่วนคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามด้วยนะส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเกมหน้าคอนเทนต์หน้าสวัสดีผม
I'm not ready yet, ready to forget now. I'm not ready yet, ready to forget. I'm not ready yet. I'm not ready yet. No. Can we just hold on? Don't care.